ช่วยกูด้วย
Because of Bad Love ร้ายดีนักรักซะเลย ตอนที่ 22 ธุรกิจที่ฮ่องกง ในระหว่างการเดินทาง ผมได้แต่เจียมเนื้อเจียมตัว เพราะรู้สึกว่าผมไม่คู่ควรกับพี่คิง เขารักผมก็จริง แต่คนอย่างผมมันจนและไม่กล้าไปเทียบกับเขาเลย ความรู้สึกแบบนี้มันทำให้ผมอึดอัด และผมก็ทนอึดอัดจนเดินทางมาถึงฮ่องกง เราจะพักกันที่นี่ พี่คิงบอกเมื่อเปิดประตูห้องหรูของโรงแรมแห่งหนึ่ง เขาเดินนำผมเข้าไปในห้อง กี่วันเหรอครับ ผมถาม พร้อมกับเดินตามเขาเข้ามา ไม่มีกำหนด เขาตอบพร้อมถอดเสื้อตัวนอกออก แล้ววางมันลงตรงปลายเตียงนอน จากนั้นก็ขยับเนคไทที่คอ แล้วเราจะไปไหนกันต่อเหรอครับ ฉันมีเรื่องด่วนที่จะต้องไปจัดการ นายก็นอนรออยู่ที่นี่ไปก่อน กลับมาแล้วฉันจะพาไปซื้อเสื้อผ้า จะไปทำธุระตอนนี้เลยเหรอครับ เดินทางมาเกือบ3 ชั่วโมงจะไม่พักสักหน่อยเหรอ ไม่ละ ผมพยักหน้ารับรู้ และเดินมานั่งลงตรงปลายเตียง หันมองไปรอบห้องดูนั่นดูนี่ ห้องหรูของที่นี่ก็ดูสวยดี แต่ทำไมตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติ มันมีหลายอย่างให้ผมต้องคิด แต่ก็ช่างมันเถอะ เป็นอะไร เปล่าครับ แต่นายดูซึมๆนะ หรือว่าน้อยใจที่พอมาถึงฉันก็ต้องออกไปทำงาน ไม่ใช่หรอกครับ ผมน่าจะเหนื่อยมากกว่า เดี๋ยวนอนรอพี่คิงกลับมา ผมก็คงจะหาย ผมส่งยิ้มไปให้พี่คิง แต่รอยยิ้มนั้นก็แค่ต้องการให้พี่คิงสบายใจ เจ็บ ถ้าหากว่าอะไรที่กำลังทำให้นายไม่สบายใจ ก็พูดกับฉันได้นะ คือ เสียงเคาะประตูดังมาขัดจังหวะ ทำให้ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรออกไป พี่คิงเดินไปเปิดประตู มาถึงนานหรือยังครับ ไม่นาน แต่มึงมาช้า ขอโทษครับนาย มีเสียงคุยกันแค่นั้น ก่อนที่พี่คิงจะเดินกลับมาหาผม เขาโน้มตัวลงมาจุ๊บที่หน้าผาก พร้อมกับหยิบเสื้อสูทตัวนอกที่วางอยู่ตรงปลายเตียง เดี๋ยวฉันกลับมา เขาใส่เสื้อสูทตัวนั้น พร้อมกับบอกผม ผมพยักหน้ารับ แล้วพี่คิงก็เดินออกไป Talk King ผมเดินตามลูกน้องของอลันออกมาขึ้นรถที่หน้าโรงแรม และตรงไปหาอลันทันที พอมาถึงที่เกิดเหตุจึงได้เห็นว่ามันเป็นโกดังร้างแห่งหนึ่ง ผมเปิดประตูลงจากรถก่อนจะถาม อลันอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ครับ พวกเสี่ยตงก็อยู่ที่นี่ครับ ผมพยักหน้ารับรู้ก่อนจะใช้สายตาบอกให้ลูกน้องนำทาง ผมเดินตามไป และพบว่าข้างในโกดังนั้น มีคนของไอ้ตรงเต็มไปหมด อลันถูกมัดสองมือติดกัน และมีเชือกผูกโยงขึ้นไปบนคือ ดึงร่างของเขาให้ห้อยต่องแต่งด้วยปลายเท้าที่ลอยเหนือพื้น ทั้งยังมีสีแดงของเลือดที่เปรอะตัวอยู่ประปราย ผมมองเพื่อนแล้วก็ไม่เข้าใจสักเท่าไหร่เพราะอลันเป็นคนที่เก่งมาก เรื่องต่อสู้ก็ไม่เป็นรองใคร และผมมั่นใจว่ามันจะต้องจัดการกับไอ้พวกโง่ไม่กี่คนที่นั่งอยู่ได้ แต่ว่าทำไมมันถึงยอมให้ตัวเองถูกห้อยอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้ หรือว่าอารันจะสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้จริงๆ นายครับ ลูกน้องของไอ้ตรงเอ่ยเรียกเจ้านายของมัน พร้อมกับทำท่าทางบอกให้รู้ ว่าคนที่พวกมันรออยู่มาถึงแล้ว นั่นก็คือผม ไอ้ตรงมองมาทางผมที่กำลังเดินเข้ามา มันลุกขึ้นยืนและเดินมาหาเพื่อที่จะทักทาย หวัดดีท่านประธานคิง แห่งคิงคอร์ปอเรชั่น เอ่ยพร้อมยกมือขึ้นมารอจับมือทักทาย แต่ทว่าผมกลับเหวี่ยงหมัดหนักๆเข้าไปที่เบ้าหน้าของไอ้ตรงจนสุดแรงทำให้อีกฝ่ายล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น พร้อมกับพวกลูกน้องที่รู้งาน รีบชักปืนออกมาจ่อหัวผม ผมยืนนิ่ง หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าไอ้พวกนี้มันจะยิงผมหรือเปล่า เพราะถ้ายิงผมก็ไม่น่าจะรอด แต่ด้วยความที่คนอย่างผมมันไม่เคยกลัวอะไร ผมจึงเผยท่าทางว่าไม่เกรงกลัวต่อพวกมันออกมา และหวังว่าพวกมันจะหันมากลัวผมมากกว่าเดิม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น พวกมึงถอยไป ถ้ากูไม่สั่งก็ไม่ต้องเข้ามายุ่ง ไอ้ตรงมันบอกลูกน้อง พร้อมกับดันตัวเองลุกขึ้นและเช็ดเลือดที่มุมปาก เป็นการต้อนรับที่ดีหมัดหนักใช้ได้ มึงทำแบบนี้ทำไม มึงใจเย็นๆก่อนไอ้ประธานคิงที่กูให้มึงมาที่นี่เพราะต้องการเจรจากันดีๆผมได้แต่คิดว่าคนอย่างมันเนี่ยนะที่จะเจรจากันดีๆเป็นไปไม่ได้แน่ที่นี่เป็นถิ่นของกูนะมึงอย่าลืม ไอ้ตรงมันเดินเข้ามากระซิบที่ข้างหูผมแต่ผมก็หาได้กลัวคำขู่ของมัน ถิ่นของมึงแล้วยังไง กูทำธุรกิจอยู่ที่นี่มานานตั้งแต่รุ่นคุณปู่ ทุกพื้นที่ของที่นี่กูเคยไปมาตั้งแต่เด็กคนของกูก็มีอยู่ทุกเขตถ้ามึงอยากจะมีเรื่องกับกูให้ได้ก็ลองดู อุ๊ยกลัวจังเลยวะ <laughs> ผมฉงนใจนิดหน่อยดูท่าทางของมันในตอนนี้เหมือนมันจะไม่ได้กลัวอะไรผมเลย เรื่องนั้นกูรู้อยู่แล้วไม่งั้นกูจะกล้ามีเรื่องกับมึงเหรอ ไอ้ตรงบอกมันทำท่าทางเหมือนว่าผมนี่โง่และตามมันไม่ทันแต่ถ้ามันรู้อยู่แล้วและมันยังกล้าทำแสดงว่าคนของมันจะต้องมีเยอะกว่าคนของผมเป็นแน่ พูดมากชิบหายมึงจะเอายังไงก็ว่ามา ผมบอกด้วยความหงุดหงิดลองเชิงเพราะอยากจะรู้ว่ามันจะมีแผนอะไรกันแน่ ของล็อตนี้ไม่มีคุณภาพกูขอฟรี นึกแล้วไม่มีผิดว่ามันต้องมาไม้นี้ คุณภาพก็จัดให้ตามที่มึงจ่ายเงินมายังไงล่ะวะแต่นั่นมันไม่มีคุณภาพเลยเว้ย ไอ้ตรงชี้ไปที่ลังไม้ที่ใช้ใส่ของที่ผมส่งมาให้มัน ผมเดินเข้าไปดูและหยิบของชิ้นแรกที่วางอยู่ด้านบนสุดขึ้นมา ปืนกระบอกนี้มันไม่มีคุณภาพจริงๆของแบบนี้ใครกันที่ส่งมา ผมขมวดคิ้วเข้าหากัน ของที่ทำการจัดส่งถูกเช็คอย่างละเอียดแล้ว แต่ว่าทำไมยังมีของที่ไม่ได้คุณภาพแบบนี้อยู่อีก หรือว่าจะมีใครที่กำลังเล่นตลกกับผมอยู่ เป็นไง ของพวกนี้มึงจะรับผิดชอบไหม กูคุยกับมันไม่รู้เรื่องเลยต้องเรียกมึงมา ไอ้ตรงชี้ไปที่อลันแล้วก็หันมาหาผมอีกที ปล่อยเพื่อนกูซะ แล้วของล็อตนี้กูจะคิดแค่ครึ่งราคาของส่วนที่คุยกันไว้ ได้ไงวะพวกมึงทำให้กูเสียความรู้สึกขนาดนี้กูก็ต้องได้ฟรีสิวะ นั่นมันเงินหลายสิบล้านเลยนะเว้ย ผมกัดฟันพูดดูท่าไอ้ตรงคงจะไม่อยากเสียเงินเลยสักบาท จึงได้สร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ก็ใช่ไง ขอฟรีได้ปะล่ะ ผมยืนคิดเพราะถ้าขายของรอบนี้ไม่ได้เงินเลยผมต้องเสียหายหลายสิบล้าน งั้นเอางี้ ของล็อตนี้กูขอคืน เดี๋ยวกูจะส่งล็อตใหม่มาให้แล้วมึงก็จ่ายมาเท่าราคาเดิมที่คุยกันเอาไว้ เฮ้ยเสียเวลาชิบ งั้นกูก็ให้เวลามึงแค่3 วัน เอาของล็อตใหม่มาให้กู3 วันแค่การเดินทางก็ยังไม่พอเลย มันจะไปยากอะไรคนอย่างมึงจะหาเครื่องบินมาส่งสักลำสองลำมันจะไม่ได้เลยเหรอวะ เออ ก็ได้ เอาตามนั้น3 วันก็3 วัน ทีนี้มึงปล่อยเพื่อนกูได้หรือยัง จบคำของผม ไอ้ตรงก็หันไปส่งซิกบอกลูกน้องให้ปล่อยอลัน อลันเดินมาหาและยกมือมากอดคอผม เพื่อที่มันจะพยุงตัวเอง ผมก็ช่วยประคองเอวมันเอาไว้ด้วยอีกแรง มึงไม่ควรไปรับปากพวกมันแบบนั้น อลันกระซิบบอก ชีวิตมึงสำคัญกว่า แต่ของพวกนั้นมันกูรู้ แต่ตอนนี้ต้องพามึงกลับให้ได้ก่อน ผมรู้ว่าของที่ส่งมาไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ของที่ผมเห็นมันเป็นของที่ถูกสับเปลี่ยนเอามาให้ผมดูต่างหากล่ะ และอลันก็กำลังพยายามจะบอกผมเรื่องนี้ แต่ผมเลือกที่จะเดินตามมาของไอ้ตรง เพราะผมต้องการตัวเพื่อนของผมคืน ที่จริงกูอัดพวกมันก็ได้นะ มึงไม่ควรไปรับปากว่าจะส่งของล็อตใหม่มาให้พวกมัน มันไม่ยอมจบง่ายๆแน่ กูมีแผนที่จะจัดการกับพวกมัน มึงวางใจได้ เออ กูเชื่อมึง เมื่อกระซิบกับเพื่อนเสร็จ ผมก็หันมาบอกไอ้ตรง หวังว่าครั้งนี้มึงจะไม่เล่นตุกติกอะไรกับกูอีกนะไอ้ตรง และอีก3 วันกูจะมาส่งของให้มึงด้วยตัวกูเอง